สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาลองในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็ว่าจะมา Preview กิจกรรม Master Battle นะครับ หรือว่ามันจะเป็นโหมด Master Battle ที่น่าจะเข้าในวันอังคารนี้นะครับผมของเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับ Master Battle นะครับ ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวตอน JP เอ้ยตอน Global เปิดเนี่ย เขาจะเปิดมาเป็นโหมดให้เล่นหรือว่าจะเป็นอีเวนต์เฉพาะช่วงเวลานะครับ แต่คิดว่าถ้าอ้างอิงจากญี่ปุ่นนะของ JP นะครับ Master Battle จะมาปลดล็อกตรงนี้นะครับเนี่ยตรงขวาบนตรงนี้นะ ในหน้าจอการเข้าเล่นโหมดต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Master Battle นะครับ โดยตอนแรกเนี่ยของ Global น่าจะมีแค่ในส่วนของ Story Stage นะ เพราะว่า Challenge Stage กับ Rush Stage เนี่ย มันค่อนข้างยากมากนะ คิดว่ายังไม่เอาเข้ามาหรอกนะครับ อย่าง Challenge Stage เนี่ย นะ ให้ดูอันหนึ่งแล้วก่อนละกันนะครับ พลังที่2 ล้าน 5แล้วเจอแบบนี้เลยเนี่ย น่าจะยังไม่ไหวกัน ต้องเป็นแบบสายเติมหนักๆ ถึงจะเอาชนะได้นะครับ นะ มันจะยากมากเลย <laughs> น่าจะยังไม่เข้าอันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ Rush Battle เนี่ย อันนี้ก็คิดว่ายังไม่น่าจะเข้านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นบอสระดับที่แบบ ยังไม่เห็นในตู้ปกติของเรานะ อย่างซีอองนะครับ อันนี้เหมือนจะเพิ่งเข้าของ JP ด้วยมั้งนะครับ เออ อันนี้ก็น่าจะยังไม่เข้า ส่วนที่จะเข้า global นะครับ น่าจะเป็นในส่วนของ Story Stage นะครับ มันก็จะอ้างอิงกับในส่วนของเนื้อเรื่องที่เราเล่นกันมาแล้ว นะ เช่นอันแรกนะครับลิกดอมของกาโต้แต่คราวนี้จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ ไอตัวกันดั้มออริจินนะครับ ไซโคมิวอะไรแบบนี้นะ G3 กันดั้มนะครับ ตัวนี้ยังไม่มา รู้สึกจะเป็น chapter 6 มั้ง เออ ตัวนี้นะครับ กันดั้ม Engage Booster นะ ที่มาแล้ว น่าจะประมาณ 1 2 3 4 แล้วก็อันที่ 6 นะครับ อันที่ 5 น่าจะยังไม่มา เพราะว่ามันยังไม่มีในเรื่องของมูลกันดั้มมาเลย นะครับ อ่ะ ก็สำหรับการเล่นด่านตรงนี้นะครับ ความยากมันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวด่านเท่าไหร่หรอก นะ เพราะว่าด่านแค่พลังแค่ล้าน 5ศัตรูตัวเดียวนะครับ แต่ที่ยากคือเงื่อนไขในการผ่าน mission ดาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ ของที่ drop นะครับ ถ้าเล่นแบบ UR จะได้ฉายานะ ก็จะเป็นฉายาอันเดิมๆนะครับ ที่ ถ้าเกิดคนเล่นปกติเนี่ย แล้วผ่านมาแล้วก็จะไม่มีอะไร แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฉายาสามารถเก็บฉายาตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือการเอา UR ลงตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็จะได้ฉายาใช่ไหม ส่วนอันบนนี้นะครับก็คือส่งตัว SR ลง 2 ตัวนะครับ อันนี้นับเฉพาะ Mobile Suit นะ คนขับไม่เกี่ยวนะครับ เอาแค่มี Mobile Suit SR 2 ตัวก็ได้เพชร1,100นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด เอา Mobile Suit ระดับ R ลง 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็จะได้เศษชิ้นส่วน G5 นะครับ ในการอัพ custom เนอะ ก็จะเป็น custom จาก 9 ไป 10 นะครับ ทีนี้ปัญหาจะมาอยู่ที่ 2 อันสุดท้ายก็คือแบบ SR 2 ตัวกับ R 2 ตัวนะครับ เพราะว่าหุ่นระดับ R กับ SR ไม่ค่อยได้ปั้นกันเนอะแล้วก็ เอาลงได้แค่ 2 ตัวนะครับถึงจะผ่านด่าน เดี๋ยววันนี้ก็มาลงให้ดูก่อนละกันนะครับ ผมปั้นตัว SR มา 2 ตัวนะครับเอามาลองดูไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> เป็นไอ้นี่ ตัวนี้นะครับยักคุโตโดกาของคิวเน่ เอ๊ะคิวเน่ใช่ไหมมันชื่อคิวเน่ป่าวะ เดี๋ยวหาหน้ามันก่อน คิวเน่คิวเน่ ตายละหาคิวเน่ไม่เจอ ตาลาย คิวเน่คิวเน่นายอยู่ไหนในคิวเน่อ๋ออยู่นี่ ใช่มันคือคิวเน่กัส คิวเน่คือตัวนี้มันจะเป็นหุ่น ยักุโตโดกานะครับของคิวเน่เครื่องของคิวเน่นะ นี่ตัวนี้ถ้าเกิดเอาคิวเน่มาขับก็ได้หรือว่าใครที่มีตัวที่เป็น generic นะครับสีทองก็ได้ ผมเอาตัวนี้แล้วกันเพราะว่าเวลไว้แล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวนี้สิ <laughs> เริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องเอาคิวเน่นั่นแหละเพราะว่าตัวนั้นเอาไม่เป็นไรตัวนี้ก็ได้มา เหมือนกันนะ มาก็ตัวที่เราจะใช้นะครับ คือเท่าที่ดูอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะตัว SR หรือว่าตัวระดับ R นะครับควรจะต้องมีตัว heal เพราะว่า มันลงแค่2ตัวนะคือถ้า damage เราไม่ได้ custom มาหนักๆจริงเนี่ย มันน่าจะโดนบอสกดตายก่อนนะครับ ถ้าไม่มีตัว heal นะ บอสเนี่ยมันจะมีหลายสีหลายด้านนะครับอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแต่ตัว heal เนี่ยยังไงก็ต้องมีเพราะว่า บอสมันยิงแบบยิงโดนทุกตัวนะ คือผมลองเอายืนขวางแล้วอะแต่ว่ามันก็ยิงตัวแถวหลังได้อยู่ดีนะครับ
来い。この私がいる限りソロモンはただでは落ちぬ。
戦闘準備をお願いします。
ก็สู้กับ ลิกดองของกาโต้แล้วก็กาโต้นั่นเองนะครับ โอเค นี่เราเอาคิวเน่ไปสอยมันเลยนะ
高熱原体接近。こんなの知らない。
やれるとは言えないけどやるしかないんだ。
นี่ก็จะเป็นแบบเงื่อนไขในการผ่านนะ เห็นป่ะมันไม่ยิงใส่คิวเน่นะมันไปยิงใส่ ตัวนี้ชื่ออะไรนะเมตัส นะครับ โอ้คิวเน่กลายเป็นไอตัวยัคุโตโดกาของคิวเน่มัน damage น้อยกว่าเมตัสอีกนะเนี่ยทำไปเล่นไป เนี่ยตรงนี้พอเลือดลดนะครับ อย่างน้อยถ้าเรามีเมตัสเนี่ยมันก็ยัง heal ตัวเองได้นะครับ เพราะว่าเมตัสมันจะ heal ตัวที่เลือดลด เยอะสุดเนอะ
の結果を確認。
heal ไป 40% นะครับมันก็จะช่วยได้เยอะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ย แล้วแต่นะว่าจะเอาเป็นตัว damage หรือว่าตัวชนะทางก็ได้นะครับ
の僕にパターン通りの悪役なんかやらせてさ。
หรือจะเอาตัวที่เราแบบมีเขาเรียกอะไรนะ อัพบ้างมาเยอะๆอ่ะบางตัวก็ได้นะผมว่ามันก็ work นะเพราะ damage มันจะดีกว่าอย่างเงี้ย ดูดิ เลือดมันเยอะมากเลยนะศัตรูนะครับ ยิงไม่ทันนะ ดูจากเวลาแล้วผมว่าไม่ทันเนี่ย เราจะตายก่อนแล้วด้วยซ้ำเนี่ย
よし、見てろ。
อันนี้ทั้งสองตัวผมอัพ custom มา9นะครับ custom 9แต่รู้สึกจะไม่มีบั้งทั้งคู่อ่ะ
スキルの発動を確認。
โหมันหลบได้แต่ว่ามันยิง damage ไม่โดนเขาเลยอ่ะดูดิ <laughs> บอสเลือดเธอไม่ลดน่ะ โอ้ตรงนี้เผลอๆอาจจะต้องใช้ถึง custom 10ป่ะ ตีไม่โดนจริงนะ
この僕にパターン通りの悪役なんかやらせてさ。
EX スキルの発動を確認。
ดูแล้วน่าจะเหนื่อย น่าจะเหนื่อยเพราะว่าตัว SR เก่งๆมันมีน้อยนะครับ
見てろ。やってやる。
ไม่แน่ช่วงแรกอาจจะถ้าไม่ได้ custom 10ไม่รู้จะเอาตัวไหนผ่านเหมือนกันนะ อันนี้แค่ขนาดเอาระดับ SR ลงนะ แล้วถ้าเกิดเป็นระดับ R นะครับ โหยิ่งยากเลยอะ่ะ ผมว่ายังไงก็ต้องน่าจะ เอาพวกตัวที่แบบมีบ้างเยอะๆอ่ะที่เราได้ตัวซ้ำมา เพราะอย่างน้อยเวลา ulti มันก็แรงใช่ไหม แต่ก็ต้องเลือกตัวดีๆด้วย จะเอาตัวพวกเปราะๆมาก็ไม่ได้ โดนบอสกระซวกตายหมด
残り1分。
この僕にパターン通りの悪役なんかやらせてさ。
EX スキルの
บอสเลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะ <laughs> เวลาจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ถือว่า บอกเลยว่ายากมาก เพราะถ้าแค่เลเวล109แล้วก็ custom 9เนี่ยไม่พอนะ เนี่ยไม่พอ เผลอๆอาจจะต้องมีการ enchantment หรือว่า อัพ custom 10นั่นแหละบางตัวนะ เพื่อจะให้ผ่านนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องรีบก็ได้นะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เปิดมานะครับ เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะจำกัดเวลาเนอะถ้าเปิดมาเป็นโหมดให้เล่นแบบเนี้ยเหมือนของ JP นะ ไม่ต้องก็ได้นะครับ รอให้แบบเขาอัพ ปลดล็อก cap level ไปก่อน แล้วค่อยมาเก็บทีหลังก็ยังได้ เพราะของรางวัลมันก็คือ เพชร 1,000 กับของอัปเกรด custom 9 ไป 10 ซึ่งมันแจกมาแค่100ชิ้น แล้วจริงๆมันเยอะอ่ะ คือมันใช้เยอะ
見てろ。やってやる。
ใช้เกิน100ชิ้นไปเยอะอ่ะ
EX スキルの発動を確認。
โหตีไม่ทันนะครับเนี่ยดู เห็นปะขนาดเอาตัวลงมา2ตัว แบบนี้
我々の敗北です。
เวลาไม่ทันเลยนะครับ
私がもっと
แบบยิงแทบไม่ลดเลยอ่ะ
うまくサポートで
คือถ้าเกิดมาตาม JP นะ ถือว่ายากนะครับ
我々の。
แต่ไม่แน่เพราะว่า Global เนี่ยเขาอาจจะมีการปรับให้มันง่ายขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็ ด่านอื่นมันก็จะมีตัวเดียวเหมือนกันหมดนั่นแหละ พลัง 1,500,000 นะครับ เหมือนกันอย่างนี้หมดเลยนะเงื่อนไขก็คือ ผ่าน 3 แบบใช้ UR ตัวเดียวนะครับ เก็บฉายา พวกฉายาเก่าๆที่แบบเคยผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเอา SR ลงแค่ 2 ตัวแล้วผ่านได้เนี่ยก็ได้เพชร1,000ทุกด่านนะครับ แล้วก็ถ้าเอาระดับ R ลง 2 ตัวแล้วผ่านได้ ก็จะได้ไอ้พวกเศษพวกนี้100เดียวนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ